เนี่ยตกพื้นอย่างดังไอ้ตกพื้นแรงมาก
สวัสดีครับอยู่ผมนะครับในดิวิชั่นมาต่อเลยครับเมื่อกี้มันโปรแกรมมันตัดครับผม
เฮ้ย กู ก็ตอบดีนะกูก็โดดต่อโดดต่อกูไม่ได้ตก
อันนี้คือผมมากลับมาเอาของครับหนึ่งสอง
ถ้าคุณสังเกตดีๆนะฮะคุณจะเจอชื่อเพื่อนผมคนหนึ่งนะแทนทีโอทีครับเขาเป็นคนขายเด็ดครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ฮะมันผิดแล้วเพื่อน
ที่จริงกูไม่ได้ตั้ง
ดูครับผมจะไปตบเพื่อนผมขึ้นมาถ้าผมทำมัน
ตายจากนรกแล้วกูกำลังกลับเข้าไปแล้ว
มันขึ้นมาบนโลกแล้ว
อ้าวเลย
กูกำลังไอ้เพื่อไปเอาของกู
เอาหรอกพักใหม่ก็ได้มีของที่
เออโอ้โหกูรู้แล้วทำไมกูถึงตายอย่างนี้ดูดูกู
เงียบโหอร่อย
ไม่น่าแล้วไม่ขึ้น
แทนตัวที hit the ground
ก้องคุณก้องคุณทำอะไรอ่ะเอ้ยโอ้โหชนแม่
โดดลงเรา
Never หวัด never หวัด never เป็นหวัดเอา
อ้าว
แทนทีโอที try to ลาวา
อันนี้
อ้าว
อยากว่ายน้ำในลาวาเหรอเดี๋ยว
ตั้งใจฆ่าตัวตาย
เอ้ย
พาไปว่ายเดี๋ยวพา
อันนี้
แทน
กูฆ่าตัวตาย
นายไปเดี๋ยวเราจะไปตกนายขึ้นมา
แทนมาเปิดหีบยาเปิดหีบยาเดี๋ยวไปว่ายน้ำกัน
ตรงนี้เหรอ
คุณก้องครับมีบ่อไหมครับน้ำแถวไหน
บุ้มไปว่ายน้ำในลาวาไหม
ไม่
วิ่ง
โอเค
ขอเตือนเลือกบวกหน่อย
กูว่าดีกว่ากูลืมไปว่าแม่งลึกชิบหายแล้วกูจะขึ้นมาไม่ได้
มันขอเตือนกับหมวกหน่อย
อ้าวมึงก็ตายมึงก็ค่อยขึ้นมาดิ แต่กูแค่เสียดาย EXP
กูเสียดาย EXP กูเนี่ยกูสาได้เลเวลตั้งหนึ่งแล้ว
ก็นั่นแหละ
มึงได้หนึ่งกูก็ได้หนึ่งแล้วกูจะไม่เห็นเสียดายเลย
กูมี17เสียดายแทบตายเลยกูจะหาได้เนี่ย
เออ
ของกูตั้งหนึ่งกูจะหาได้ที่ไหน
กูต้องไป
อุ้ย
ปั๊มวัวให้มันอนาจาร18บวกตั้งนาน โอ้โหนี่ไอ้นี่เลเวล เสียดายมาก
อันนี้คือ
โอ้พูดได้จริง
สงสัยมันคุณผมคิดว่าเราไปนอนก่อนเถอะ
เปิด night vision ไปล่ามอนดีกว่าล่าแมงมุมทำยาปลาใส่ตัวต่าง
ใครก็ได้โยน
ที่กูขามีดใหม่กู
ๆมาเดี๋ยวเอาให้
คือคุณ
ไม่เสีย
บูมมา
โยน night vision ให้ผมนะ
แทนหลบหลบหลบ
อ้าวเฮ้ยแม่งมีประตูใส่หน้ากูเฉยเลย
นี่อีกอันหนึ่งแทนทีโอทีมา
night vision
เอารายได้ประจำปีกับ
นะครับเดี๋ยววันนี้ไปบวกกันนะครับผมวันนี้เราจะไปล่า
เน็ต
monster ครับผม
กูเสียดายนะกูเสียดายดาบที่กู
ง่ำ
ทาไว้ใหม่อ่ะมันอยู่ใน Nether
Hello little girl. Hello little girl.
ไป
Little girl, little girl.
ไหนวะ ไหน
Oh God.
ไรก็ขอแอดเหล็กได้ไหมที่ใช้แล้วอ่ะ
เอาสิ
ฟักอะไร
ประตูปิดตรงหน้าเลยดิ อย่าอะไร
คุณกองครับ
ดีว่าดีว่า
นี่มันไม่ใช่
หา
เร็วครับ ผมอยากไปบวกกับมอนแล้วครับ
ดิเลย
ทางไหนอ่ะ
โดนลิขสิทธิ์ไปว่าคลิปนี้ ร้องเพลงของเขาดิ
เนาะคือว่าถ้าเจ้าของเพลงนี้ครับถ้ามาดูถ้าดูคลิปผมก็
เขาจะฟังออกไว้แค่นั้นแหละ
คือ
เขาเป็นคนอังกฤษแจ็ค